แล้วครับวันนี้เราก็จะมาเป็นพ่อครัวในร้านอาหารทะเลนะครับ ลองดูว่าเราจะไปเป็นอาชีพพ่อครัวรอดหรือเปล่า ลูกค้าสองคนมาสั่งพิซซ่าสองถาดนะ ใจเย็นครับลูกค้าใจเย็นครับ เข้ามาเลยนะครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามารอได้เลยครับ ลูกค้าอีกคนสั่งแฮมเบอร์เกอร์คนหนึ่งอีกสั่งไอติม โอเคไอติมกำลังทำครับลูกค้าใจเย็นครับ ลูกค้า ทอดน้องไก่อะ โอเค เดี๋ยวนะมึงสั่งพิซซ่าสองคนสามถาดเลยเนี่ยนะ ที่อบพิซซ่ามีแค่ที่เดียว เวลามันจะทันไหมเนี่ย เอาไอติมไปก่อนละกันแล้วก็พิซซ่าแล้วก็งอนไปเลย ไม่ได้กินนะดิงอนล่ะก็ใจเย็นดี ก็อย่างนี้แหละพ่อครัวมีคนเดียวเนาะ ก็รอแบบ รอนานหน่อยต้องรอนานๆ ตอนนี้ทำไปลูกค้ามาสั่งแฮมเบอร์เกอร์เยอะมาก น่าจะทำง่ายก็แฮมเบอร์เกอร์น่าจะเป็นโค้กแล้วก็ไอติม แต่พิซซ่านี่ทำง่ายแต่ที่อบมันมีที่เดียวไง